ขอกราบสวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 81 นะครับ มีพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคมาแบ่งปันให้พี่พี่ FC ได้สะสมกันนะครับ ติดต่อเบอร์โทร เบอร์เดิมลายเดิมนะครับ มรดกพระเครื่องเบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับ แบ่งปันองค์ละ 500 บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ สนใจองค์ไหนติดต่อเบอร์ไลน์หรือเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ มาองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ องค์นี้ เนื้อหาเก่าเลยครับพี่ดูครับนี่นะครับ ปกโพองค์นี้ครับพี่ดูครับนี่ครับ เนื้อแบบนี้ครับพี่ปกโพสวยมากครับ เนื้อเก่าโหสวยเลยครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ ตามคำโบราณคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้าบ้านใครเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเนี่ยนะครับ ให้นำพระปกโพมาคล้องนะครับ หรือเอามาไว้ในบ้านอะไรเนี่ยนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ องค์นี้ครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับพี่นะคล้องแล้วดีนะครับ ชีวิตดีเป็นมงคลนะครับ เป็นพระสุดยอดนะครับขององค์พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ปกโพเนี่ยนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับนะ องค์แรกครับ ต่อมาองค์ที่สองครับ เป็นของวัดบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับเป็นวัดของบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ครับ เนื้อหาเก่านะครับ ถึงยุคนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระเก่าสวยเลยครับ เป็นวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ มีเม็ดแร่มวลสารนะครับนี่ครับ ด้านหลังมีไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ องค์แรกองค์ที่สองนะองค์ที่สองนะครับ ไม่มีตายางนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่แตกกุก่อนปี 2500 นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ เป็นพระที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าในตามประวัติกุวัดบางขุนพรหมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการตกพระนะครับ เพื่อนำมาบูชานะครับเห็นไหมไขบางขุนพรหมเนี่ยดูง่ายมากเลยครับเห็นไหมนี่ครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ แตกกุก่อนปี 2500 นะครับ อันนี้เป็นพระที่แตกกุก่อนปี 2500 นะครับนี่ครับ พระที่แตกกุปี 2500 จะมีตายางวัดนะครับอันนี้เป็นพระที่แตกกุก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทางชาวบ้านเนี่ยนะครับ มีการขโมยกันเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับนะครับ ต่อมาองค์ที่ 4 ครับ นี่นะครับได้มาพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับได้มาพร้อมกันเลยครับ สวยๆนะครับสวยๆอาจจะมีเขาเรียกว่ากระเทาะบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ไม่ได้รับความเสียหายจากองค์พระอะไรเลยนะครับพระยัง เขาเรียกว่ายัง มีคุณค่าทางจิตใจอยู่นะครับ ไม่มีการหักการซ่อมอะไรเลยนะพระเดิมๆนะพี่ นะพระเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับ นี่องค์ที่5นะครับ นี่ครับองค์ที่5นะครับ นี่ครับองค์ที่5ลงรักปิดทองนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ โอ้โหดูเนื้อครับแน่นตับเลยครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับ องค์ที่6เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับพิมพ์นี้นะ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ที่6นะองค์ที่6นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับขอบข้างครับ นี่เป็นด้านหลังครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระเก่าๆเลยครับสมเด็จเก่าๆบ้านๆครับพี่ นะครับ เนี่ยครับถ้าเราตัดเรื่องพุทธพาณิชย์ออกไปสัก 50% เนี่ยนะครับ พี่จะเช่าพระอย่างมีความสุขเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราคิดว่าเราเช่ามาบูชาอยากได้วัตถุมงคลที่ เก่าทันสมเด็จโตสร้างนะครับแบบ เขาเรียกว่าแบบฉบับชาวบ้านชาวบ้านนะครับไม่ใช่แบบตามเซียนพุทธพาณิชย์นะครับ พี่จะเก็บพระที่เขาเรียกว่า เก็บพระด้วยใจนะครับเก็บพระด้วยใจ นะครับจะสบายใจนะครับไม่เป็นทุกข์นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับเป็น สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ นะครับเนื้อหาเก่าดูง่ายเลย นี่ครับเก่าถึงยุคเลยครับ ออกวัดบางขุนพรหมครับ นี่ครับเห็นเม็ดมวลสารเลยครับนะ นี่ครับวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ครับ ต่อมาเบอร์9ครับเบอร์9นี่ครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เนื้อนี่โอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับ เนื้อเก่าสวยเนื้อแน่นเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์10นะครับ เบอร์10นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์10นะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ นี่ครับเบอร์11นะครับมี มวลสารนะครับนี่เป็นเม็ดเหมือนคล้ายๆเป็นพวก เม็ดพลอยเม็ดแร่นะครับเนี่ย เงาๆนะครับ ด้านหลัง มีสีแดงๆเปื้อนอยู่นะครับเนื้อออกหนึกนุ่มเลยนะครับ เนี่ยเนื้อหนึกนุ่มเลยครับเขาเรียก บางคนเขาเรียกว่าสมเด็จพระธาตุพนมอะไรแบบนี้นะครับนะไม่รู้จริงแท้ยังไงนะครับนะ สมเด็จพระธาตุพนมนะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับ นี่ครับเบอร์12ครับพี่ นี่ครับมีรอย นิดๆครับตรงนี้ โอ้โหแต่ว่าเนื้อนี่เก่ามากเลยครับ นี่ครับ นี่ร่องด้านหลังนี่โอ้โหแบบนี้คือ เก็บได้เลยครับนะเจอแบบนี้นะครับนี่ เอาไปเลยครับบูชาแบบสบายใจเลยครับ นี่ รอยหนอนด้นปูไต่ มีเม็ดมวลสารครับ <coughs> ต่อมาเบอร์13นะครับ เป็นพิมพ์ เจดีเล็กครับ นี่เจดีเล็กครับ ลงรักครับ เป็นพิมพ์ JD เล็กครับ นี่ ต่อมาเบอร์14นะครับ นี่ครับเบอร์14นะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ มวลสารเต็มไปด้วยมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างเลยครับเนี่ยได้เนี่ยเต็มหมดเลยครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดข้าวสุก น้ำมันตังอิ้วนี่หนึกนุ่มเลยครับองค์นี้ครับ ต่อมาเบอร์ที่15นะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เบอร์15นะครับ ต่อมาเบอร์16นะครับ นี่ครับเบอร์16นะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับเบอร์16พิมพ์ใหญ่ครับ ต่อมาเบอร์17นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยครับ เบอร์17นะครับเนี่ยเบอร์17นะครับเนี่ย ต่อมาเบอร์18นะครับ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่ครับพิมพ์เส้นได้นะครับ ต่อมาเบอร์19นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ต่อมาเบอร์20ครับ นี่ครับเบอร์20ครับ องค์นี้มีมวลสารเม็ดข้าวสุกนะครับข้าวก้นบาทนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยครับ มีรอยนิดเดียวครับนิดเดียว ต่อมาเลข21นะครับ เป็น สมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงนะครับเขาเรียกว่าเข่าตุ่มบ้างบางคนเรียกเข่าบ่วงนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนเนี่ยเขาเรียกว่าเข่าตุ่ม นี่เรียกสมเด็จเข่าตุ่มออกวัดโพเกียบ นะครับออกวัดโพเกียบนะครับปีพ.ศ. 2490นะครับแต่กุ นะครับพระชุดนี้แตกกุเมื่อปี 2490 ครับ สร้างพร้อมกันกับสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อหาเหมือนกันครับ ล้อพิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับเป็นช่างคนเดียวกัน ที่แกะพระให้กับสมเด็จโต วัดเกศชัยโยนะครับ ต่อมาครับเบอร์22โอ้โหองค์นี้แก่น้ำตาลอ้อยนะครับ บางคนเรียกน้ำตาลอ้อยนะครับผิวแบบนี้นะครับ มีรอยหนอนด้นด้วยนะครับ ต่อมาเบอร์23ครับ นี่ครับโอ้โหพี่ๆครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับสวยๆเลยครับเนื้อนี่โอ้โหดูครับ เนื้อลึกๆสวยๆเลยครับ นี่ครับแดงๆเนี่ยเป็นคราบลักนะเนี่ยพี่ดูแล้วเนี่ยลักแดงนะครับองค์นี้ ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเขาน่าจะเป็นลักแดงนะครับเนี่ย โอ้โหองค์นี้สวยมากเลยครับ ต่อมาองค์ที่24ครับ นี่ครับ วัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมาเบอร์25ครับ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จ กุวัดคลองข่อยนะครับ เนี่ยครับผมดูว่าเป็นสมเด็จ วัดคลองข่อยนะครับ ต่อมาเบอร์26นะครับ นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มเลยครับเบอร์26ต่อมาเบอร์27นะครับ นี่ซุ้มยุบหดตัวเลยครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์28ครับ สมเด็จวัดโพเกียบพิมพ์7ชั้น นะครับ7ชั้นนะครับตรงนี้เป็น7ชั้น ออกวัดโพเกียบนะครับปีพ.ศ. 2490 พระจัดสร้างขึ้นพร้อมกับวัดเกตชัยโยเลยนะพี่ น่าใช้มากรุ่นนี้ครับยังไม่แพงครับ เป็นพระที่ทันสมเด็จโตปลุกเสกด้วยนะราคาไม่แพงครับ นี่ ต่อมาเบอร์29ครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์6ชั้นครับ นะ6ชั้นอกตลอดนะครับออกวัดโพเกียบเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์30ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์31นะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับองค์นี้ นี่ครับเบอร์31นะครับ ต่อมาเบอร์32นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะ ต่อมาเบอร์33ครับ เป็นสมเด็จกุขุนอินครับ นี่ครับ เป็นของดีราคาถูก ที่สมเด็จโตท่านสร้างนะครับแต่มีพวกบรรดาเซียน ไม่ยอมรับ นะครับจะเล่นแต่วัดระฆังบางขุนพรหมอย่างเดียว นี่เป็นของดีที่สมเด็จโตสร้างนะพี่สมเด็จขุนอินนะครับ สมเด็จขุนอินนะครับนี่ ของดีเลย นะครับต่อมาครับ เบอร์ที่34เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ต่อมาเบอร์35ครับ บางขุนพรหมฐานคู่ครับหายากมากๆครับดูง่ายเลยองค์นี้ นะครับ เบอร์ 35 ครับ พิมพ์ฐานคู่ครับ บางขุนพรหมครับ ต่อมาเลข 36 ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ วันนี้มีมาแบ่งปัน ทั้งหมด 36 รายการนะครับ รายการละ 500 บาทนะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมลายเดิมนะครับ ลายชื่อมรดกพระเครื่องนะครับ 0969026829 นะครับ เน้นโทรนะครับ เน้นโทรนะครับ โทรก่อนได้ก่อนปิดก่อนนะครับ เน้นโทรนะพี่นะ นะครับ ทักไลน์ได้นะครับ 0967240203 นะครับ แต่ถ้าจะให้ไว เพื่อที่จะปิดให้ทันคนอื่นเขาเนี่ย นะครับ ต้องโทรเท่านั้นนะครับนะ ช่องทางก็ติดต่อเดิมๆง่ายๆแบบนี้ครับพี่ นะครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆครับ เช็คของเช็คพระให้เรียบร้อย แล้วก็จ่ายตังค์กับพนักงานได้เลย แกะกล่องดูก่อนได้เลยครับ ส่งพระตรง ส่งพระไวนะครับ บริการดีนะครับ นึกถึงพระบ้านสมเด็จนะครับ มรดกพระเครื่องนะครับนะ พระบ้านๆมีทั้งพระเครื่องพระเหรียญเกจิคณาจารย์หลากหลายนะครับ แล้วก็รอบเย็นก็จะมี สมเด็จเก่าๆบ้านๆนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เวลาเดิมนะครับ 5 โมงครึ่งนะ5 โมงเช้านะครับ 11:30 นาทีครับ โดยประมาณนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ